สวัสดีจ้าพี่ๆที่น่ารักมาค่ะมื้อนี้เมนูของเราก็คือ ซุปหางหมูนะคะอ้ายไปซื้อมาให้ค่ะหางหมูนี่ก็คือล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ล้างเกลือ 2-3 รอบแล้วก็นี่ค่ะ วัตถุดิบของเราก็สิมี มันฝรั่งหัวหอม ต้นเซลลารีจ้ะคือขึ้นฉ่ายละจ้ะอันนี้คือคอลาบีจะไปตัดในสวนมานะคะเดี๋ยวสิลงวิดีโอให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ มะเขือเทศจ้า มาเบิ่งกันเลยจ้า ตั้งหม้อ ใส่เกลือลงไปค่ะ กะเอาเด้อจ้าว่ามีสูตรตายตัวจ้า จากนั้นก็ตามด้วยหางหมูของเรานะคะใส่ลงไปเลยค่ะโอ้ นี่ค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปจ้า ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนจ้า นี่ค่ะพี่ตักฟองเขาออกน้ำนะคะตักจนแบบให้น้ำใสได้ด้วยจ้า ตักไปเรื่อยๆค่ะ มาค่ะจากนั้นตาม ด้วยต้นเซลลารีจ้า คอลลาบี้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เอาเพื่อ เขาเอิ้นหยังก็ ความกลมกล่อมนะคะ มันฝรั่งหัวหอมลงไปค่ะ ใส่ลงไปจุๆด้วยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาตุ๋นเขาไว้นะคะ นี่จ้าพอผักทุกอย่างเริ่มสุกใส่มะเขือเทศลงไปโอ้ยล้นหม้อหม้อน้อย นี่ค่ะ นี่ค่ะอากาศหนาว ต้องซดร้อนๆค่ะ เดี๋ยวจะตุ๋นเขาต่อนะคะมาเบิ่งกันจ้า ซุปหางหมูจ้า อากาศหนาว ร้อนๆค่ะ ซดร้อนๆน้ำกันจ้าพี่ มาดูกันค่ะ นี่เปื่อยนุ่มอร่อยค่ะ ทุกคน ซุปหางหมูนะคะไม่ใช่หางวัวค่ะ นี่ ตักเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยอร่อยมากค่ะนี่ค่ะ ซุปหางหมูแซ่บๆจ้าขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะจ้า ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย